สวัสดีครับผมเซลล์ Tang Isuzu อยุธยานะครับผมวันนี้นะครับผมมาส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับผมลูกค้าเก่าผมเองครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณลูกค้าครับผมสวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวนะฮะ
ผมพงเดชสาหร่ายครับผมชื่อเล่นผมชื่ออ้วนครับ
พี่พงเดช ชื่อเล่นชื่ออ้วนนะ
ครับผม
ก็วันนี้มาซื้อรถรุ่นอะไรพี่ข้างหลัง
อีซูดีแม็กครับผม
ดีแม็ก ตัวใหม่เลยป่ะพี่สองพันยี่สิบสองนะก็เป็นตัวไหนพี่อันนี้
ครับผม ครับ อ่า ตัวตอนตอนเดียว
ตอนเดียว อ่ะโอเคเดี๋ยวผมบอกก็ได้เป็นตอนเดียวเครื่อง สามพัน นะครับแล้วก็ต่อเป็นหลังคาทึบนะครับหรือตู้ทึบนะครับผมคันนี้ก็จัดเต็มเลยพี่อ้วนอุปกรณ์ตกแต่งถูกใจไหมพี่คันนี้
ครับ ถูกใจครับ
ครับผมแล้วก็เรียบร้อยดี
เรียบร้อยครับ
ครับผมพี่อ้วนนี่มาซื้อเนี่ยประกอบอาชีพอะไรครับผมมายื่นเรื่องกับเรา
อ่าขนส่ง ส่งของครับผม
วิ่งส่งของใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ซื้อในนามแฟนแฟนก็เป็นพนักงานบริษัท
ครับผม ครับผม
ซื้อคนเดียวก็จบเลยเซ็นคนเดียวจบเลยพนักงานบริษัทนะครับผมแล้วก็
ครับ
อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยเดี๋ยวผมทำคลิปแยกไว้นะครับก็เป็นรถอ่าเรียกว่าตู้ทึบหรือหลังคาทึบนะครับแล้วก็เป็นทรงอ่าเขาเรียกว่าตู้ซิ่งนะก็มีแม็กหน้าข้างหลังเป็นล้อกระทะผ่ามีแหนบมีโชคอะไรเงี้ยครับผมครบเลยนะครับเดี๋ยวไง มาดูกันคลิปถัดไปนะครับผมวันนี้ผมไม่รบกวนพี่อ้วนแล้วอยากให้พี่ฝากเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงเผื่อมีใครสนใจพี่แนะนำมาซื้อกับเราหน่อยเราบริการดีไหมเป็นยังไงครับเพชรมาใกล้ๆหน่อย
เขา บริการดีครับถ้าอยากออกรถติดต่อเซลล์แตงเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่
ผม ผมครับขอบคุณ
โอเคพี่สุดท้ายนี้นะพี่ขอให้พี่อ้วนและครอบครัวนะพี่ร่ำรวยเฮงๆกิจการค้าขายรุ่งเรืองนะพี่มีอะไรก็ สงสัยเรื่องรถเรื่องอะไรเอกสารที่ติดต่อกลับมาหาแตงได้เลยนะตลอดเลยนะครับผมวันนี้ผมลาไปก่อนไม่กลัวแล้วพี่อ้วนขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ จบ ไปแล้วครับผม ตอนเดียว สามพัน นะครับตู้ซิ่งคันนี้คันแรกของผมเลยนะครับแม็กหน้า อี สามสิบหลังเป็นล้อกระทะผ่าบรรทุกนะผมตัวนี้บรรทุกได้เลยสามตันสบายๆหน้าเป็นฟิล์มเขียวซิ่งตู้ซิ่งนะครับจบเลยพร้อมแหนบบรรทุกพร้อมโชคนะฮะ อยากได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับเดี๋ยวทำคลิปแยกมาให้ขอบคุณพี่อ้วนมากๆพี่โชคดีครับพี่ ลูกค้าเก่าผมเองนะครับคันที่สองแล้วนะครับจากบางไทรนะครับอยุธยาบ้านเราเองนะครับซื้อเป็นบรรทุก โลจิสติกนะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับผมบ๊ายบายครับพี่ขอบคุณครับโชคดีครับ หล่อเลยโอ้โหเป็นไง ตู้ซิ่ง อันนี้น้องเพชรนะครับผมลูกค้าเก่าพามาเอานะครับผมไปแล้ว บ๊ายบายครับขอบคุณครับ
สำหรับลูกค้าที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย